เอา
เสียงเบาเอาไม่เอา
เอา
เออโอเควันนี้วันแรกนะผมขึ้นเวทีแต่คราวหน้าจะดีกว่านี้ <laughs> โอเคนะครับบริษัทนี้ครับมันเกิดขึ้นจริงไม่ได้ถามเลยว่าคุณมีความรู้อะไรมีเงินเท่าไหร่ขอว่าให้คุณมีใจที่นี่พร้อมจะดูแลท่านทุกคนและที่นี่ไม่มีแบ่งสายไม่มีแบ่งชั้นชนชั้นวรรณะเพราะว่าที่นี่คือหัวใจที่จะให้ทุกท่านมีรายได้เป็นล้านถ้าเราเกษียณแล้วมีรายได้เดือนละล้านเอาไม่เอา
เอา
เอาไม่เอา
เอา
อ่าโอเคต่อไปนะครับวันนี้ลิขสิทธิ์ของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แพลตฟอร์มนะครับบริษัทท็อปอัพธุรกิจเนี่ย เขาให้เรา ลงทุนแค่นี้เอาไม่เอา
เอา
มีเงินไหมครับ
มี
<laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
หมื่นหกพันแปดสิบสามบาท
เอาใหม่ครับหนึ่งหมื่น
หกพันแปดสิบสามบาท
อ่าโอเค เรานะครับไม่ได้มีแค่ไซส์เดียว เรามีทั้งหมดกี่ไซส์
สี่ไซส์
อ่า เรามีหมดสี่ไซส์เพราะฉะนั้นเรา ยังให้โอกาสทุกคนแต่ในวันนี้ถ้าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตที่มีรายได้เดือนละหนึ่งล้าน คุณเลือกไซส์นี้ ถ้าไหนๆก็จะทำธุรกิจแล้วต้องการทำยากหรือทำง่ายครับ
ง่าย
อยากสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้า เอาเร็วนะครับเอาเร็วนะต่อไปนะครับนี่คือโจทย์นะครับวันนี้ตั้งโจทย์ก่อนนะครับผมถือว่าถูกที่สุดในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็แพงกว่านี้แล้วค่าหม้อก็หมดแล้วนะโอเคนะฮะโจทย์ตรงนี้นะครับทุกท่านคือหนึ่งล้านบาทนะครับมาดูนะครับ โอเคนะครับแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะครับ ผมมีเวลาเหลืออีกสามสิบนาทีนะครับไวไปไหมครับ <laughs> โอเคนะแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ระบบสร้างนะครับสินทรัพย์ดิจิตอลเป็นระบบนะครับคุณรู้ไหม ที่เราซื้อมาเก้งเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท คุณได้ซื้อลิขสิทธิ์นี้ แล้วคุณเป็นเจ้าของเทคโนโลยีผมบอกเลยนะครับว่าเทคโนโลยีมันไม่เต็มไม่ตันไม่ตาย ใครเป็นเจ้าของใครครอบครองคนนั้นถือว่าโชคดีที่สุด แล้ววันนี้เราไม่ต้องนั่งคิดเองเรามีเทรนเนอร์มีโค้ชครูช่วยสอนเรามีบริษัทคอย support ทุกเรื่อง ทุกอย่างเรามีออฟฟิศห้าร้อยล้านไว้ที่ทำงานเห็นภาพไหมครับและเรามีพี่น้องที่อยู่ในห้องนี้พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุข ผมเป็นทหารนะครับอ่าพี่ชายเป็นทหารนะครับสวัสดีครับพี่พี่ก็รู้ว่าการเป็นทหาร ต้องไปเป็นทีม กองร้อยหนึ่งมีสิบเอ็ดท่านกองร้อยนะ หน่วยหน่วยลาดตระเวนหน่วยลาดตระเวนนะครับทิ้งใครไม่ได้ นะครับในห้อง ซี อี โอ ที่ผมเปิดห้องไว้ผมจะไม่ทิ้งใครเลยสักคนหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไร โอกาสที่คุณจะสร้าง สร้างชีวิตให้เราเนี่ย ช่วยเหลือคนอื่น วันนี้นะครับ ผมมาจากจากจากจังหวัดเนาะต่างจังหวัด ผมไม่เคยมีโอกาสเลย ผมวิ่งหาโอกาสตลอด แล้วการที่วิ่งหาโอกาสของผมนะครับ ผมก็ไม่มีใครให้โอกาสผมเลย แล้วผมคิดทุกครั้งนะครับว่าถ้าผมมีโอกาสเมื่อไหร่ ผมจะเอาโอกาสนั้นให้กับเขาทุกคนนะครับ ผมจะเอาโอกาสนั้นให้ทุกคน แล้วหลังจากนั้นคุณรู้ไหมครับ ผมทำหลายอาชีพมาก วันนี้ถ้าผมบอกคงจะหมดเวลานะครับ เอาอาชีพปัจจุบัน อาชีพแรกก็คือช่างตัดผม อันที่สองก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับ อสังหาริมทรัพย์ก็ทำให้เรารู้จักที่ดินกรุงเทพและปริมณฑลทำให้เราอะชำนาญนะครับ ก่อนที่จะทำอสังหาเนี่ยผมขับแท็กซี่มาก่อน โชคดีที่ผมไม่เลือกงาน การที่ขับแท็กซี่เราจึงรู้ว่า กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมันมีเนื้อที่กว้างใหญ่ขนาดไหน และเป็นพื้นที่ที่ตรงไหนที่มีคนที่ต้องการมากที่สุดนะครับ นี่คือข้อดีของการทำอสังหานะครับ แล้วก็ผมยังไม่พอนะฮะผมขายประกันชีวิตประกันวินาศภัย ในที่นี้มีใครขายประกันชีวิตไหมครับ อาชีพประกันชีวิตอ่านะครับอ่ามีเพื่อนนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าอาชีพทุกอาชีพดีหมด ซึ่งเป็นอาชีพ